คนอันนี้ดำเนินการสู่อย่าง
โอ้ งาม
ก็งามเนาะ คนก็สวยอีก
คนก็สวย
คนก็สวยปานหยัง สิถืกฮอดเลขสามโต้พุ่น
โอ้ย
แห่งนี้ก็หลาย ธ.ก.ส. สหกรณ์ใบมาแล้วนั่น
นะ
นี่แม่น คันถืกสุคนละอย่าลืมคนซื้อผ้าขาวเด้อ
เออ บ่ลืมดอกคนผ้าขาว
คอยตีเป็นคนอันนี้สุอย่างจ้า เพราะเหมิดหนี้เหมิดสินผู้แลนอนี่ก็บักหลายหนึ่ง ทั้งสหกรณ์ทั้ง ธ.ก.ส. ของยายทั้งของเจ้าของอีก
เออ
อย่างหลายแฮง
อ่ะ
แต่มื้อนั้นก็ถืกกันแหละ 95 แต่อยากมื้องวดนี้ก็สิถืกสามโต้แหละ ข้อยว่า
อ๋อ
ข้อยมั่นใจอีหลีเด้ เจ้าเบิ่งแดงจึ่งขึ่ง อ๋อ
ก็เป็นยังไง
ตัวสีแดงเลยค่ะ
สีแดงขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นยังไง
ตัวสีแดงเลยค่ะ
สีแดงขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
ตัวแดงจึ่งขึ่ง
ขึ้นมาสวยเลย
เออ อย่างนั้น
ครับ
เลขหายให้ซ้ำคนเขียนไว้
เออ เนาะ
จุดมั่งไหมอะ จุดให้
เอาจุดนี่ มือมันดอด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 
มีดอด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 
มือมันสั่น
บ่สบาย
บ่สบายนะ
จ้า
โอเค
มันยังดอกเนาะ หญ้าเพิ่นน่ะ
สาธุ ให้แจ้งให้ใสเด้อ แผ่นดินธรรมดินทองเอ้ย แม่นางธรณีเจ้าที่เจ้ามาไหว้มากราบ หรือสังกะรีพร้อมเพรียงเฮียงกัน ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็แม่นางธรณี มื้อนี้มื้อสันวันดีได้ ว่าสิมาขอของงามคำดี ขอฤทธิ์ขอเดช ขอทรัพย์สมบัติเงินทองกองแก้ว ฉันได้ตกหอนเมืองมาร ผ่านหอนเมืองแก้วก็โค้งมาในมื้อนี้วันนี้ ให้เห็นหกโต้พุ้นเด้อ ให้โชคให้หมาน ให้ลาภให้รวยสู่ผู้สู่คน ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ได้ปกปักรักษาอุบาสิกา ฝึกหัดปฏิบัติทั้งเพื่อนกระเด็น สาธุ อำนาจศีล อำนาจธรรม อำนาจคุณครูบาอาจารย์ ครูกก ครูเก่า ครูเหง้า ครูเดิม คุณครูบ่ใหญ่ องค์อาจารย์ธรรมศูนย์ ให้อุดหนุนมาให้สีกาลูกหน่อยอ่อนเด้อพ่อเอ้ย ให้อุดหนุนให้ลูกหน่อยเป็นแก้วให้ฮุ่งเฮือง สิบบ้านซาหาบ้านลือ สาธุ อำนาจของพ่อ สาธุ
สาธุ
เอาให้เจ้ามือสะดุ้งเนี่ย
ให้แสงสว่างเกิดขึ้นเด้อ ได้กราบได้ไหว้เด้อ แผ่นดินธรรมดินทอง แม่นางธรณีปกปักรักษาอุบาสิกาสังกะรี พร้อมเพรียงเฮียงกันเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกล ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ได้มาได้มื้อนี้วันนี้ มา มันดลมาด้านให้เด้อ สาธุ
เอ้ยเด็กน้อยอย่าเสียงดังหลายทั้งคน
หยิบสี่บาทได้นำเข้ามากราบคารวะเจ้าคุณครูบาอาจารย์ก็ดี เอาบ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิง ลูกเต้าเหล่าหลานมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มารบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายแนวใดครับอยากมา ขอโชคขอชัย บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมเทิงเจ้าเฮือน พร้อมเทิงเจ้าป่าเจ้าดง พร้อมเทิงผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี อดีตลูกเต้าเหล่าหลานมาเมื่อนี้ขอนิมนต์ท่าน ให้นำเข้ามา สู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธ ข้าพเจ้าจงขอนิมนต์ท่านเร็วๆ เชิญ ให้เข้ามาเคี้ยวหมากสูบยาร่วมกัน อันนี้เพิ่นก็ได้นำเข้ามาพร้อมทั้งหมากสีคำยาสีกอกพร้อมทั้งน้ำแดง ได้นำเข้ามาให้ ที่มาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้ขออิหยังนำมากมายครับอยากมาขอโชคขอชัย เว้าซะง่ายๆคือขอเลขขอเบอร์ คือขอสามตัวบนสองตัวล่าง ก็อย่าปิดอย่าบังอย่าขัดอย่าขวางลูกเต้าเหล่าหลาน ถ้าหากว่าฮู้ก็ขอให้บอกเพิ่นมาเบิ่ง ทีนี้ลูกเต้าเหล่าหลานก็ยังบาทหลายสตางค์ ให้ซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานซอยเหลือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่ง ให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ได้ไปจับจ่ายใช้สอยฝนตกก็ได้ดันด้นมาฮอดมาเถิงมาขอนำหลายๆ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี อันนั้นหัวนั่งทับอึ่งก็ยับออกนี่เด้อ
ดิ้นจูแล้วโต๊ะแตก
สิดิ้น เนี่ย โต๊ดหนาวอาหาร
กดขึ้นไปเลย กด
กดขึ้นไปเลย
เดี๋ยวพ่อสิบอกให้
เห็นอยู่แต่ว่าบ่ทันชัด มันชัด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สามตัว เห็นอยู่ เห็นอยู่ ย่าเห็นอยู่ แต่ว่าให้มันชัดกว่านี้ก่อน
อยู่ไกลก็แนมบ่เห็น
ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว
ใจเย็น ใจเย็น หมู่เพิ่นก็ได้ ผู้อันนี้ถามเพื่อนก็ได้
บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางนางธรณีก็ดี ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาอาจารย์ก็ดี ลูกศิษย์ลูกหา พร้อมทั้งผู้ข้ายังดี หมู่เจ้าทั้งหลาย ข้าจงหายนิมนต์
เห็นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฟัง ฟัง ฟัง
นี่ นี่ นี่
513
304 ถ่ายเลย ถ่ายเลย
51304
513
513
เห็นบ่จ๊ะ
04 51304
ครับ
อาจารย์ชี้ 04
นี่ นี่ นี่
ครับ 04
นี่ นี่
ครับ 04 ข้างบน 513
เออ น่ะ ชัดนี่ ชัด ชัด นี่ อันนี้ได้น่ะ มาเบิ่งทางพี้เด้อ 513
ได้ ได้ ได้
51304
ครับ
51304 นะครับ
เห็นแล้วบ่ เห็นทุกคนแล้วบ่
เห็น
ชัดบ่ เห็นชัดบ่
เห็นบ่ครับ เห็นบ่
มาถ่ายจากใต้เด้อ เดี๋ยวเพิ่งถ่ายเถอะ เดี๋ยวจะถูก เดี๋ยวอาจารย์เราเป่าอีกก่อน ใจเย็น
เป่าอีกก่อน ให้มันชัดๆ ก่อน
มันจะชัดกว่านี้ก่อนครับ
51304 สาธุเด้อครับ
ชัดอยู่
เออเนี่ยไฟฉายใส่น่ะไม่ใช่
เออนั่นนั่นนั่นอันนี้ก็ฉายอ่านั่นนั่น
นั่นเออเนี่ยไฟฉาย
เห็นเหรอ513กับ04เห็นบ่เห็นบ่นั่ง
เอาหน้า
นี่ห้า
ใกล้เลยเออเนี่ยไฟใส่เนี่ยน่ะ
แดงจึงครึ่งเลย
ใกล้ๆเนี่ย
สาธุสาธุสาธุ
มันเหลี่ยมเออชาวบ้านก็
ชัดแล้วชัดแล้ว
ชัดแล้ว
ได้แล้ว
ไหนได้แล้วบ่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้เลขหยัง
513กับ04
โอ้เลขตัวเดียวกันเนาะ
ชัดงามดิ
งามอยู่เนาะ
งามอยู่
ชาวบ้านเขากำลังมุงกันนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวเลขกันนะครับ จังไดแดงคือลือ
เออแดง แดงคือเนี่ยบ่อยากเชื่อนะพลอยเอาพลอยขึ้นได้งามแห้งอีหลี
อ่ะพลอยได้เลขแล้วบ่ครับ
ได้แล้วค่ะ
ไหนได้ยังไงไปเห็นหรือว่าถ่ายเอามา
ได้เห็นเลยค่ะไม่ถ่าย เห็นเลยสองตาเลยค่ะ
แล้วบอกได้ไหม
ได้513กับ04ค่ะ
ได้513กับ04เนาะขึ้นตัวเป็นยังไง
ตัวสีแดงเลยค่ะ
สีแดงขึ้นมาเลย
ตัวแดงจือคือ
แดง
04หันซ้ำเขียนไว้เนาะ
เขียนไว้เลยเหรอเนาะงามแฮง
ตัวแดงจือคือ
ขึ้นมาสวยเลย
เอออย่างนะ
ครับ
เลขหายให้ซ้ำคนเขียนไว้
เออเนาะนะครับ ชาวบ้านก็เห็นเป็น513กับ04นะครับ เห็นเหมือนกันหมดเหมือนว่าเขียนไว้นะครับ เหมือนว่าเขียนทิ้งไว้ แต่ว่าเป็นค่าที่ชาวบ้านซื้อมาให้นะครับ
เออนี่513กับ04นี่เออ
ไหนเห็นจะได้สิ
เขามาถ่ายเลย
เขาได้ครับ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยกันเดี๋ยวนี้
เนาะ
เห็นไหมหรือเราเอาอย่างนี้
ถือกล้องมาถ่ายกันทุกคนนะครับ
อันนี้เห็นไหมเดี๋ยวถามดูไอ้
ชาวบ้านก็กำลังมุงกันนะครับ จังไดมันเปลี่ยนเบอร์บ่
บ่เปลี่ยนดอกตัวเดียวเดียว
เออนึกว่าเปลี่ยน
คนไหนตัวเดียวต้องเอาตัวเดียวล่ะ
เห็นคือกันเมิด ได้แล้วก็สิเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ
ให้ลูกให้หลานหมดหนี้หมดสินเด้อ
ให้บ้านสู่โคกสะอาด
บ้าน สะอาดดังแน่เนาะเว้ยสิบ้านสาหาบ้านลือให้จริง
ฮะ
513แล้วก็04
513แล้วก็04ชัดบ่ยาย
ชัดอยู่
ชัดเจน
จ้าจ้าจ้า
สาธุสาธุสาธุ
มันบ่ชัดนี่มันบ่เห็นแฟดบ่เห็นแฟดอยู่อย่าง
สาธุ
โอ้สาธุเอายายยายพี่จะได้โอ้ล่าสิล่าไปและบ่
ว่าสิไป
สิไปข้างนอก
พักข้างนอก
สิไปผิงไพ่ต่อ
ผิงไพ่ต่อ
อ๋อเห็นเลขแล้ว
เห็นเลขแล้ว
ชัดเจนดีเนาะยายเนาะ
ชัดเจนดีค่ะจ้า
สาธุ
เห็นกันทุกคนแล้วเนาะ
ครูบาอาจารย์
โอ้จะเปิดไฟนั่นนี่เปิด
เจ้าที่เจ้าทานแม่นางธรณีก็ได้ให้ลูกให้หลาน
เปิด
ลูกนกลูกป้ายังของกินแต่ขนมบ่อึดบ่อยากได้
อ๋อ
สาธุ
สาธุ
ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่บันทาหาวันลือเด้อ
ครับ
ต้องให้เบิ่งเอาให้
บ่เห็นเลยครับ
บ่เห็นเอา
มันเหลี่ยม
มันเหลี่ยม
เดี๋ยวได้ให้เพื่อน
โตมากลางเนาะ
ใส่วะ
กลางกลางก็เห็น
คอยไปโหลดให้เขา
คอยไป
ยางข้าง
เขามาสัตว์นะ
เลขสามโต้บักยางใหญ่
เห็นยัง
เอาไฟออกไปพูดอีกมั้งครับ
นี่เอานี่เอานี่เห็นบ่นี่
โอ้แจ๋ง
นี่เห็นบ่
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นมั้เนาะนะครับ ก็ชัดเนาะ513กับ04เนาะ
ครับ
โอ้
ใครเข้ามาเข้ามาสุดยอด
หลายคนก็ว่าชัดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
จักหน่อยนะครับ
นี่เอาซ้ำวางเลย
เห็นชัดไหม
ซ้ำวางเลยเออนั่นแหละ
นะปันนี่จะกี่งานปันไหนเนาะอีเมลเนาะบ่ได้บอกเป็นตัวเลขไหนใครเห็นเลยเนาะเอาผ้าขาวพวกเจ้าซื้อมาเนาะ
513
ผ้าขาวเนี่ยเป็นผ้าของอาจารย์นะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผ้าขาวของยูนี่นะครับท่านผู้ชม
ชาวบ้านเอามาเองครับ
ชาวบ้านเอามาเองเนาะนะครับก็เฮ็ดวิธีแล้วนะครับกับ513นะครับแล้วก็04เนาะ
ในชาวบ้านก็มาพร้อมที่จะหากระตังกันแล้ว ได้เลขแล้วก็ต้องหากระตังซื้อ
เคยเห็นนะแบบนี้นะแดง
อ๋อบ่เคยเห็นเหรอครับ
ตรงนี้ระวัง
อันนี้ผ้านี้ใครเป็นคนซื้อมารู้ไหมครับ
ผ้าน่ะาขาว
ผ้
ยายเหมียน
อ๋อ ผ้ายายเหมียนซื้อมา จ้ะ เจ้าของยายเหมียนซื้อมานะครับ
เพื่อนไปหยิบช่วยคนหนึ่งพุ่นแหละ
เราก็มีแต่อีเมียนละฮอแลน มีแต่อันนั้นแหละฮอแลนหา
สองคนไปซื้อ ไปมาฝนตก ไปฮอดฝนตก ฮอดยาม
มีแต่อันนั้นฮอแลน
ครับ
ยามใดยามนั้นฮอแลน
ซื้อธูปซื้อเทียน
แต่วันนี้ขึ้นได้เห็นชัดเจนมากเลย
ไปเบิ่งสุเทือนทางอื่นมันขึ้นจังซี่บ่
วันนี้ก็
บ่ นี่ลาวไปนำหมู่เพื่อนตลอดนี่ดอก
นะครับ ก็
มันก็แล้วแต่
แบบนี้ บางที่ก็ไม่ขึ้นนะครับ บางที่ก็ขึ้นนะครับ
สีแดง เพราะว่าแกก็ไม่ได้ไปเขียนไว้ที่ไหน แกก็พันผ้าเขาไป
เออ พันผ้า
แล้วเขียนกับแม่นเนาะ
จัดหนักเลย
แล้วก็เป่ามนต์ใส่เลย
ครับ
5 บาท 10 บาท เพราะได้ค่าหมากค่าพลู
เดี๋ยวจะไปถามยายก่อน ยายจะซื้อเท่าไหร่ นะ
ยายกันจักสิซื้อเท่าไหร่
ถามว่าไผเป็นคนซื้อผ้ามา พุ่นยายเหมียนอยู่ทางหลังเจ้า
ผู้ใด
คอยนี่แหละซื้อ
เจ้าดิ
คอยนี่แหละเป็นคนอันนี้ดำเนินการสู่อย่าง
โอ้ งาม
ก็งามเนาะ คนก็สวยอีก
คนก็สวย
คนก็สวยปานหยัง สิถืกฮอดเลขสามโต้พุ่น
โอ้ย
แห่งนี้ก็หลาย ธ.ก.ส. สหกรณ์ใบมาแล้วนั่น
น่ะ
นี่เห็นก็อัน คันแม่น คันถือสุคนละอย่าลืมคนซื้อผ้าขาวเด้อ
เออ บ่ลืมดอกคนผ้าขาว
คอยตีเป็นคนอันนี้สุอย่าง จ้า คอยตีแล่นหาสุอย่างสุแนว
เป็นว่าคนไปซื้อก็สวย
สวยปานหยังแล้ว
สวยนะครับ
จะหมดหนี้แล้ว
นะครับ ก็เป็นความหวังของชาวบ้านเนาะ
จ้า เป็นความ
เป็นความหวังของชาวบ้าน งวดนี้กะว่าจะซื้อเท่าไหร่
ซื้อว่าค่ะ นี่ข้อยก็ซื้อเป็น 102
เดี๋ยวเอาแบบชัดๆ จะซื้อเท่าไหร่
ข้อยก็ซื้อ ซื้อก็ซื้อบ่ พอหมดหนี้หมดสินผู้นแหละเนาะ นี่ก็บักหลายหนึ่ง ทั้งสหกรณ์ ทั้ง ธ.ก.ส. ของยาย ทั้งของเจ้าของอีก
เออ
อย่างหลายแฮง
อ่ะ
แต่มื้อนั้นก็ถืกกันแหละ 95 แต่อยากมื้องวดนี้ก็สิถืกสามโต้แหละ ข้อยว่า
อ๋อ
ข้อยมั่นใจอีหลีเด้ เจ้าเบิ่งแดงจึ่งขึ่ง อ๋อ เดี๋ยวสิซื้อก็สิ
งวดที่แล้วก็ถูก
งวดนั้นก็ถืก 95
95 จักบาท
ซื้อถืกบ่หลายดอก เพราะเริ่มแรกเห็นเนาะ ก็เลยแปลเอาในหน่วยกล้วย เพิ่นขึ้นมาห้าหน่วย ก็เลยแปลเอากล้วยกับเก้า แล้วก็หน่วย ไอ้หน่วยกล้วยมันขึ้นมาห้า ก็เลยแปล 95 ก็ถืก คันออกเป็นเลขล่าง ไอ้เลขล่างแฮ่งสิได้หลาย แต่มันมาออกเลขบน
ครับ
เลยได้บ่หลายดอก ได้ 100 กว่าบาทเอง มื้อนั้นนั่นซื้อบ่ได้ซื้อหลายเด้ ก็บ่ได้ว่านี่ คันเขาบ่มาตัดออก โอ้ ข้อยว่าถืกทั้งสามงวดแล้ว ข้อยว่า ข้อยเบิ่งแล้ว มื้อนั้นก็ได้ 406 เนาะ มันก็ออก 07 มันก็ออก 07 คันออก 07 ไอ้ 07 มันก็ โอ้ย เจ้าว่า ข้อยก็เลยว่า เก้อๆ ก็ว่า เลยงวดนี้นี่ก็สิซื้อหลายเติบอยู่ดอก
งวดนี้จะซื้อหลายอยู่
ซื้อหลายอยู่ เขาซื้อหลายดอก บ้านเฮาคนเขามักเล่นหวยนะ คือเป็นความหวังของหมู่บ้าน มีแต่ข้อยแหละแล่น อันนี้หา นี่บอกคนว่าให้มาเบิ่งหลายๆ เด้อ เพิ่นสิมาถ่ายทำ ก็บอกหมดแหละว่าลงยูทูบ
นะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่เนาะขอบคุณมากครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ อีกหนึ่งสถานที่นะครับ วันนี้กับที่ต้นกล้วยนะครับ ที่ว่าออกมาเป็นต้นกล้วยปลีที่งอกขึ้นตรงกลางต้นนะครับ ก็หลังจากที่ชาวบ้านนะครับ หรือว่าอาจารย์แมวแล้วก็ชาวบ้านทั้งหลายนะครับ ไปรอดูไปรอชมนะครับ ก็เห็นเป็นเลขที่ทุกคนได้ยินกันแน่นอนครับ ก็เอาตัวเนี้ยนะครับ ไปลองพิสูจน์กันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมจะไปที่ไหนก็ฝากกดติดตามผมแล้วกันนะครับ วันนี้ผมประวัติ วันบุญจาก Pnewssurin Thailand ก็ขอเดินทางกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ